ความอ้วนไม่ใช่แค่มีเซลล์ไขมัน แต่เปลี่ยนเซลล์รอบๆด้วยค่ะ โดยเฉพาะเม็ดเลือดชนิดที่หลั่งสารก่อการอักเสบ มาทำความรู้จักเนื้อเยื่อไขมันของความอ้วนกันค่ะ ขนาดเซลล์ขยายใหญ่มาก เพราะเพิ่มเซลล์ใหม่ได้ไม่ทัน หลอดเลือดเริ่มแตกแขนงมาเลี้ยงตัวในในไม่ไหว เซลล์เบียดกันจนขาดเลือด เกิด stress หลั่งแต่สารสนับสนุนการอักเสบ ทั้งสภาพขาดเลือด ทั้งสภาพกรด เหนี่ยวนำเม็ดเลือดขาวที่อยู่ด้วย เปลี่ยนชนิดไปโดยสิ้นเชิง ส่วนเม็ดเลือดขาว เอ็ม วัน หลั่งสารก่ออักเสบ ผลก็คือทั้งเซลล์ไขมันและเม็ดเลือดขาวทุกชนิด เหนี่ยวนำกันไปมา จนเกิดสภาพที่เร่งการอักเสบ ทำให้อินซูลินออกฤทธิ์แย่ลงเรื่อยๆ จนดื้อขึ้นในที่สุด ดังนั้นอ้วนไม่ใช่แค่เซลล์ไขมันที่เก็บไขมันเยอะค่ะ แต่สภาพแวดล้อมในเนื้อเยื่อไขมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ กลายเป็นแหล่งสร้างการอักเสบให้ร่างกายแบบเรื้อรัง นำไปสู่การดื้ออินซูลินในอวัยวะต่างๆ ทำให้เกิดเบาหวานชนิดที่สองในที่สุด เร่งการเกิดไขมันแทรกผนังหลอดเลือด ทำให้เพิ่มโอกาสเกิดหัวใจขาดเลือด และสมองขาดเลือด ในมุมมองของการแพทย์จีน การอ้วนฉุเกิดจากการมีพื้นฐานของม้ามที่อ่อนแอลง ส่งผลให้กระบวนการเมตาบอลิซึม ระบบการเผาผลาญ รวมทั้งประสิทธิภาพในการย่อย การดูดซึมและการกระจายสารน้ำ สารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ทำงานได้ไม่ดี จึงทำให้มีการสะสมของไขมัน และน้ำส่วนเกิน จนทำให้อ้วนฉุหรือบวมน้ำ ในทางการแพทย์จีน ม้ามมีหน้าที่ควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมและการเผาผลาญ หากม้ามอ่อนแอลง นอกจากจะส่งผลให้อ้วนง่าย และยังทำให้น้ำในร่างกายขับออกมาได้ไม่เต็มที่ จึงทำให้เกิดการอ้วนฉุหรือบวมฉุนั่นเองค่ะ การลดน้ำหนักหรือการมีเรือนร่างที่กระชับ จึงต้องเริ่มต้นจากการดูแลม้ามให้แข็งแรงสมดุล และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันให้ถูกสุขลักษณะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า